ตกลงมันยังไงเฮเลน new hero เดี๋ยวนะ คือมันเป็นการ remake remodel เปน่าไม่ใช่เหรอฮะ จากที่ไปนั่งอ่านแปลเวียดนามนะเหมือนน่าจะกรณีเดียวกับมอทอด เอ้ย มอทอส มอทอสเนี่ยต้องย้อนไปนานแล้วคือแต่ก่อนน่ะมันเป็นร่างโครงกระดูกนะไม่มีร่างคน พอเป็นร่างคนค่อยเปลี่ยนเป็นอาเธอร์ ถึงตอนนี้มันก็เปลี่ยนเป็นหม้อทอดเหมือนเดิมอะนะ น่าจะกรณีเดียวกันคือการเอาโมเดลใหม่นั้นมาแทนที่ร่างหลัก แล้วก็เปลี่ยนเนื้อเรื่องใหม่อะไรพวกนี้นะคำถามก็คือร่างกวางของเปน่าจะยังอยู่ไหมแค่นั้นเลย คือมันจะเหมือนหม้อทอดไหมคือการเอาร่างกวางมาเป็น skin หรือจะเป็นการ remodel แบบยกเซตเลย เปลี่ยนโมเดล skin เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเนื้อเรื่องต้องมารอดูกัน ขอเถอะเก็บร่างกวางไว้หน่อยนะ ให้เหมือนหม้อทอดอะ่ะ อืม คิดเห็นยังไงกับการเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนโมเดล หรืออาจจะเปลี่ยนเนื้อเรื่องใหม่ของเปน่าไปเลย จากเปน่าเป็นเฮเลน ว้าว ตอนนี้ก็บ๊ายบายให้เจอกันใหม่คลิปหน้า